นะครับการันตีให้เลยนะครับ ดาบสองมือเอาแล้ว
อยู่ใกล้ๆระวังดาบผม
ว่าไงวิสรุตว่าไง
ว่าแดงครับ
น้ำเงินมา
ผมว่าแดงเพราะว่าดูจากการเชิงแล้วว่า
จดจดจ้องจ้อง
จะได้
นะครับดูจากชั้นเชิงและการลำ
ผมเปลี่ยนแล้วครับน้ำเงินครับ
ยังทันเปลี่ยนใจยังทัน เป็นไงสรีระเป็นต่อน้ำเงินสรีระเป็นต่อ
ผมยังเชื่อมั่นแดงครับช่วงนี้ครับช่วงยาวกว่า
ยังไล่ยังได้ ดูจากสีหน้าแล้ว ดูเชิงอยู่นะครับกำลังจะเข้า
แดงเพียงตามเข้าไปพลาดไป
เป็นไงยังไหวยังไหว
ราคาเสมอนะครับตอนนี้
น้ำเงินได้
โอ้โห
ฟัน ฟัน โอ้โห ไป ใส่ไป ฟันได้แทงฟัน ยังได้อยู่ยังได้ แทง
แทงพลาดยังไง โอ้โห ดาบกระจายครับ ผมบอกแล้วว่าแดง
ยังไหวน้ำเงิน ได้ พี่ไปพี่ บุกเข้าไปอย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสียตีกัน กระโดดให้เข้าไปที่ โอ้โหเกือบเสียส่งเกือบเสียส่งยังได้อยู่ โอ้โหแน่นอน นี่ จับตัวทีโอ้โห ลูกขึ้นมายังได้อยู่ แทงทีโอ้
แดงนะแดงมาครับ
ยังไหว
ยังไหวครับยังไหวไม่หมด
ไหว